ครับวันนี้ผมจะพามาดูชิ้นส่วนของชุดโหลดปืนลม pcp นะครับแบบบ้านๆและราคาประหยัดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา แต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับ ที่ผมทำผมจะทำแบบข้างๆนะครับ ที่ข้างๆนี้ผมทำเองนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับทำครั้งแรก มาดูชิ้นส่วนเลยครับ ก็จะมีเสื้อนะครับ ชุดเสื้อ ผมเอามาเจาะ สำเร็จรูปแล้วก็ เบริ่ง ชุดอ่างนะครับ ข้างๆแล้วก็จะมีจุดเก็บบอลลูนครับ จะทำเป็นแบบรูลมนะครับ แล้วก็มีบูท มีโอลิงข้างด้านในนะครับ ส่วนชุด อ่างไกนี้ผมทำเองนะครับ ครั้งแรกอาจจะไม่สวยนะครับตอนแรกทำมาจาก แผ่นอลูมิเนียมครับเอามาตัด แล้วก็ใช้ตะไบถูนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนเสร็จผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ